ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ที่กองบัญชาการกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกชี้แจงข้อกังวลของประชาชนบางส่วนต่อกรณีการถอนอาวุธกลับที่ตั้งจังหวัดลพบุรีอาจจะไกลจากพื้นที่ชายแดนมากเกินไปว่ากองทัพบกจะสามารถเคลื่อนย้ายอาวุธกลับเข้าพื้นที่ได้ทันหากเกิดปัญหาทางกัมพูชาไม่ทำตามสัญญาเรื่องข้อตกลงการถอนอาวุธ ส่วนกรณีมีกระแสข่าวฝ่ายกัมพูชาขัดขวางไม่ให้ AOT เข้าสังเกตการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์ว่าจากการตรวจสอบศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือ TMAC ได้เดินหน้าปฏิบัติตามแผนแม้ฝ่ายกัมพูชายังอยู่ระหว่างรอคำสั่งจากหน่วยเหนือ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้รับรายงานจากกองกำลังสุรนารีเกี่ยวกับความคืบหน้าในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของ TMAC ในพื้นที่ช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งได้เริ่มดำเนินการตามแผนตั้งแต่ 28 ตุลาคม 2568 ปัจจุบัน TMAC ได้เข้าสู่การพิสูจน์ทราบพื้นที่เรียบร้อยแล้วร้อยละ 7.62 ของพื้นที่ทั้งหมด 355,026 ตารางเมตร ระหว่างการปฏิบัติงานได้พบปัญหาและข้อขัดข้องบางประการ เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 68 ขณะฝ่ายไทยดำเนินการพิสูจน์ทราบสนามทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนฝั่งไทยอ้างอิงเส้นปฏิบัติการตามแผนมาตราส่วน 1:50,000 ได้พบทหารกัมพูชาอยู่ในเส้นทางปฏิบัติการจึงได้เข้าพบปะและเจรจาสร้างความเข้าใจร่วมกัน ผลการเจรจาฝ่ายกัมพูชาขอให้ฝ่ายไทยดำเนินการพิสูจน์ทราบเฉพาะในพื้นที่ฝั่งไทยอ้างอิงแนวเส้นทางลาดตระเวนเดิมและขอไม่ให้มีการดัดแปลงพื้นที่เช่นการวางลวดหนามแต่สามารถทำการถากถางพื้นที่หรือทำเครื่องหมายได้ทั้งนี้ฝ่ายกัมพูชาแจ้งเพิ่มว่ายังไม่สามารถเริ่มทำการพิสูจน์ทราบทุ่นระเบิดในฝั่งของตนได้เนื่องจากยังไม่มีคำสั่งจากหน่วยเหนือ หลังการเจรจาฝ่ายไทยได้ดำเนินการพิสูจน์ทราบสนามทุ่นระเบิดต่อไปตามแผนงานในเขตไทยโดยมีทหารกัมพูชาเฝ้าสังเกตการอย่างต่อเนื่องจนเสร็จสิ้นภารกิจวันนั้น ต่อมาวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 คณะ AOT ฝ่ายไทยลงพื้นที่ร่วมสังเกตการการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บริเวณช่องสายตะกู โดยฝ่ายไทยได้รับรายงานผลการดำเนินงานและปัญหาข้อขัดข้องดังกล่าวให้คณะ AOT ฝ่ายไทยได้รับทราบ ทั้งนี้การเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนถือเป็นข้อตกลงร่วมกันของทั้งสองประเทศซึ่งได้มีมติและเห็นชอบในที่ประชุมระดับผู้นำอาเซียนที่ผ่านมาปัจจุบันฝ่ายไทยได้ยืนยันความพร้อมและดำเนินการตามแผนที่เสนอต่อฝ่ายกัมพูชาครอบคลุมทั้ง 13 พื้นที่ขณะนี้ฝ่ายกัมพูชายังไม่มีการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมในประเด็นดังกล่าว ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 คณะผู้สังเกตการอาเซียนประจำประเทศไทย AOTTH นำโดยพลอากาศตรีชิตพล ก่อกิจสมากุล ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอินโดนีเซียประจำกรุงเทพ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสิงคโปร์ประจำกรุงเทพ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารฟิลิปปินส์ประจำกรุงเทพ และผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารมาเลเซียประจำกรุงเทพ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมของหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมที่ 3 ภายใต้ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติที่บ้านสายโท10ใต้ตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ คณะ AOT ได้รับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานและปัญหาข้อขัดข้องในการเข้าพื้นที่พบอุปสรรคสำคัญคือการถูกทหารกัมพูชาสกัดกั้นและไม่ให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ดังกล่าวแม้จะเป็นหนึ่งใน 13 พื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกันในที่ประชุม RBC ไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ไปแล้วแต่ฝ่ายทหารกัมพูชากลับไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในทางปฏิบัติ